ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร
แจม ได้หรือยัง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
แต่ลึกๆเธอนั้นช่างบอบบาง
ชักช้าจริงโมทำอะไรอยู่ แค่ผ้ากับน้ำแข็งแค่เนี้ยมา จัดการเอง นี่มาอะไรกับตาเทพ ไม่ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเกิดเรื่องขึ้นจนได้
แล้วเนี่ยแจ้งความหรือยังฮะตาเทพ
ไม่ต้องหรอกครับพ่อ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงโดนแบบนี้
ในนั่นนะคะทั้งป่าเถื่อนทั้งหยาบคาย คุณพ่อน่าจะแจ้งตำรวจจับให้มันเข้าคุกไปเลยอะ ปล่อยไว้แบบนี้เป็นภัยต่อสังคมเปล่าๆ
แล้วตกลงเขาเป็นใครทำไมถึงทำกับลูกแม่แบบนี้
เป็นพี่ชายของคุณมนครับ เขาโกรธที่ผมทิ้งน้องสาวเขา
แต่นี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแกกับหนูมน เขาเป็นพี่ชายเขามีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายแก ไม่ได้ พ่อว่าจะต้องแจ้งความ
อย่าเลยครับพ่อ สมควรแล้วครับที่ผมโดนแบบนี้
แกพูดอะไรของแกตาเทพ
นอกจากเขาโกรธที่ผมทิ้งน้องสาวเขาแล้วเนี่ย ผมยัง ทิ้งเลือดเนื้อเชื้อไขผมไว้กับเขาอีกครับ
ฮะ แกว่าอะไรนะ
คุณมนท้องกับผมครับ
ไม่จริงนะคะคุณพ่อ พวกนั้นมันวางแผนหลอกเพื่อจะให้คุณพ่อกลับไปหามัน คุณพ่ออย่าไปหลงกลพวกมันนะคะ
พี่ชน
มน ต่อไปนี้มนไม่ต้องไปพบหน้ามันอีกนะ ลูกของมนเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
พี่ชนไปบอกอะไรเขาบ้างคะ
พี่ก็บอกมันไปว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องเอาหน้าชั่วๆของมันมาให้มนเห็นอีก หลานคนเดียวพี่เลี้ยงเองได้
คุณเทพรู้ พี่ชนไม่น่าไปบอกเขาเลยค่ะ
อะไรเนี่ยมน ในเทพไทยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
คุณเทพเขาไม่รู้ว่ามนท้อง มนไม่ได้บอกนะคะ
อะไรอะยายมน
พอคุณเทพเขาขอเลิกกับมน มนก็เลยไม่ได้บอกเรื่องลูก มนไม่อยากให้คุณเทพเขามีปัญหากับลูกสาวนะคะ
ลูกสาว
โอ้ลูก
ยายผู้หญิงปากดีตัวแสบนั่นน่ะเหรอ ดีแล้วล่ะมน ที่มนไม่ต้องไปอยู่ร่วมชายคาเดียวกับคนแบบนั้นน่ะ ผู้หญิงอะไร หน้าตาก็ดีแต่จิตใจร้ายกาจชะมัด ใครได้ไปเป็นเมียก็คงซวยทั้งชาติ
คุณปู่ คุณย่าห้ามคุณปู่สิคะ คุณปู่อย่าไปอ่ะ
ทำยังไงดีล่ะคะ
ไม่เอาอ่ะคุณปู่ เนตไม่ยอมให้คุณพ่อพาคุณย่ากับคุณปู่ไปขอผู้หญิงคนนั้นหรอก
ไม่เอานะเนตร เข้าใจหน่อยสิลูก
นี่ หลานกำลังจะมีน้องนะเนตร
เนตเป็นลูกคนเดียวค่ะคุณปู่ อีกอย่างคุณแม่เนตก็เสียไปนานแล้ว เนตมีน้องไม่ได้หรอกค่ะ
โถหลานย่า ย่าไม่ไปก็ได้ลูกอะ
คุณแม่ครับ
นี่คุณไม่ไปได้ยังไง นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
ก็ฉันสงสารหลานนะคะคุณไปกับตาเทพสองคนก็แล้วกันนะคะ
อ่ะ งั้นก็ไปตาเทพ
คุณปู่ คุณพ่อไม่เอาคุณพ่ออย่าไปนะคะ
เนต
คุณพ่ออยู่กับเนต
เนตอยู่กับย่าลูก
ไม่เอาอ่ะเนตไม่ให้คุณพ่อไป คุณพ่ออย่าไป
เนต
คุณพ่อ คุณพ่อ
เนตเนตใจเย็นๆลูกอยู่กับย่าลูกอยู่กับย่าอยู่กับย่านะอยู่กับย่าลูกอยู่กับย่าเนต
อย่าไป คุณพ่อเนตไม่ให้
ตาย ยายเนต ตายแล้ว ยายเนต ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาใจเย็นๆนะคะ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ต้องร้องแล้ว
คุณพ่อไม่รักเนตแล้วคุณย่าเพราะนางผู้หญิงคนนั้น เนตเกลียดมันค่ะ เนตเกลียดมันคุณย่า
ไม่เอาลูกไม่เอานิ่งนะ ไม่ต้องร้องแล้วลูกไม่ต้องร้องแล้ว
แกยังจะกล้ามาที่นี่อีกเหรอ
พี่ชนอย่าค่ะพี่ชน ชนอย่าค่ะลูกชน
เฮ้ยชนอะไรเนี่ยฮะ แกมีธุระอะไร
ผมมาขอพบคุณชาติชัยกับคุณหญิงเปรมปรีครับ
ผมชาติชัยครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมให้คุณพ่อมาเจรจาเพื่อสู่ขอคุณมนครับ ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะครับ และขอรับผิดชอบทุกๆอย่าง
คุณเทพไทย ผมขอถามคุณอย่างลูกผู้ชายแล้วกัน คุณรักยายมนป่ะ
ผมรักคุณมนครับ รักมากด้วย
รักเหรอแล้วคุณมาบอกเลิกน้องสาวผมทำไม
เพราะผมเกรงว่าลูกสาวผมจะทำให้คุณมนลำบากนะครับผมก็เลย
เสียสละ เพื่อปกป้องยายมนว่างั้น ฟังดูดีมากเลย
ลูกชน ลูกไม่ควรจะเสียมารยาทต่อหน้าแขกนะลูก
ผมว่าตอนนี้นะฮะอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับทารกน้อยๆ ของเราทั้งสองครอบครัวที่กำลังจะเกิดมา พวกเราน่าจะปรองดองกันนะครับ
อนุญาตให้เราแต่งงานกันนะครับ
แล้วเรื่องลูกสาวคุณน่ะ คุณจะว่าไง ถ้าเกิดยายเด็กร้ายกาจคนนั้นมาทำอะไรน้องสาวผมน่ะ ผมไม่ยอมนะบอกไว้ก่อน
ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรคุณมนเด็ดขาด ผมจะปกป้องคุณมนด้วยชีวิตของผมเองครับ
โถ แม่คุณของย่า ร้องไห้จนหลับไปเลย
คุณแม่ คุณพ่อ อย่าทิ้งเนตรไปค่ะ อย่า ทิ้งเนตรไปค่ะ
ยายเนตร
คุณพ่อ คุณพ่อ
ยายเนตรตื่นเถอะลูกตื่น ไงลูก
คุณย่า
โอ้ ไม่เป็นไรนะลูกนะย่าอยู่นี่นะ
คุณแม่ทิ้งเนตรไปคนหนึ่งแล้ว นี่คุณพ่อยังจะมาทิ้งเนตรไปอีก นี่ไม่เหลือใครแล้วค่ะคุณย่า คุณย่าอย่าทิ้งเนตรไปนะคะ
จ้าจ้าจ้า
พ่อไม่ทิ้งเนตรหรอกลูก
ถ้าอย่างนั้นคุณพ่อก็สัญญากับเนตรสิคะ ว่าคุณพ่อจะไม่แต่งงานใหม่
ยายเนตร เมื่อไหร่หลานจะเข้าใจสักทีนะ พ่อเขาจำเป็นที่จะต้องแต่งงานกับคุณมน
เนตรไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมคุณพ่อต้องแต่งงานใหม่ ถ้าคุณพ่ออยากจะรับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นที่ทำเขาท้องคุณพ่อก็จ่ายค่าเลี้ยงดูไปสิคะแล้วก็ให้แม่เขาเลี้ยงเอง เนตรไม่มีคุณแม่เนตรยังโตมาได้ ลูกของผู้หญิงคนนั้นไม่มีคุณพ่อก็ต้องโตได้เหมือนกัน
แกอธิบายกับลูกกันเองก็แล้วกันนะ ฉันไม่ไหวแล้วไปเถิดคุณ ปล่อยให้พ่อกับลูกเขาเคลียร์กันเองก็แล้วกัน ไป
เนตรฟังพ่อให้ดีนะลูก พ่อจำเป็น ที่จะต้องดูแลเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อที่กำลังจะเกิดขึ้นมาในโลกนี้อย่างดีที่สุดเท่าที่พ่อจะทำได้ จะให้พ่อทิ้งขว้างเขาอย่างที่เนตรต้องการ พ่อทำไม่ได้หรอกลูก
คุณพ่อทิ้งเขาไม่ได้ แต่คุณพ่อทิ้งเนตรได้เหรอคะ เนตรเหลือคุณพ่อแค่เพียงคนเดียวอะ นี่คุณพ่อจะไม่ให้เนตรเหลือใครเลยใช่ไหม
พ่อจะพูดยังไงเนี่ย เนตรถึงจะได้เข้าใจอะลูก
คุณพ่อไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ แค่คุณพ่อเลิกกับผู้หญิงคนนั้นก็พอ
ฟ้าครึมครึมมันดูสดใสทันตา
ถ้าคุณทำให้น้องสาวผมเสียใจเนี่ยคุณจะต้องเสียใจกว่าน้องสาวผมเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เมื่อเวลาเธอยิ้มให้ฉัน
เห็นเขาว่าหมาที่ดีแต่เห่าเนี่ยมันมักจะไม่กัด